เรื่องการอีแมซันไซนะคะวันนี้มาพบกับเนียงนะคะ มู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะวันนี้เนียงจะพาชมเจ้า RAPTOR จริงๆนะคะ อันนี้เป็น RAPTOR 2.0 นะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าคันนี้จัดเต็มอะไรกันไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ อันนี้แต่กระจังนี้ก็คือกระจังเดิม RAPTOR เองนะคะ ก็คือ FORD ทรงเดิมจะเป็นทรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างค่ะ จะเป็นตัวกันชนเหล็กของ Hamer นะคะนี่ลูกค้าก็จัดเป็นกันชนเหล็กเลยค่ะ ค่ะมาต่อในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อ อันนี้เป็นคิ้วล้อของ RAPTOR เดิมนะคะ ก็เป็นคิ้วล้อแท้จากศูนย์เราเลยนะคะ ส่วนยางค่ะ ยาง RAPTOR อันนี้ลูกค้าไม่ได้ repaint ไม่ได้เปลี่ยนอะไรในเรื่องของสเปคแม็กยางเลยนะคะนี่ก็จะเป็นเดิมๆของเจ้า RAPTOR ค่ะ ก็มาด้วยกับยาง BF Goodrix นะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 17 เดิมๆรถค่ะ เดี๋ยวมาชมกันภายในของเจ้า RAPTOR คันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ request อยากได้กล่อง Android ค่ะนี่เราก็จัดกล่อง Android ให้ลูกค้านะคะ เพื่อที่จะสามารถดู YouTube หรือดูหนังฟังเพลงได้ผ่านหน้าจอ Q4A ของเราเลยค่ะ ในส่วนของเบาะแถว 2 ตอนหลังนะคะ นี่ หล่อๆนะคะ ช่องแอร์ด้านหลังก็มีนะคะ สารด้านหลังก็จะไม่ร้อนนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายกระบะนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าจัดเป็น roll bar เหล็กของ Hamer นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว รุ่น Matic นะคะ จะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านนี้ด้วยค่ะ จะมีทั้งด้านหลังนะคะ และจะมีด้านบนด้วยนะคะ ด้านบนจะเป็นไฟ 3 ดวงนะคะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ นี่เลยเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Matic นะคะ ของ Hamer เช่นเดียวกันค่ะ มีหูลากสีแดงด้วยนะคะ ทั้งสองข้างเลย และนี่เลยค่ะ ลูกค้านะคะจัดท่อของ JTC Titanium นะคะ ซึ่งเป็นท่อของ RAPTOR นะคะ เป็นเดินท่อทั้งเส้นนะคะ เราไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใดนะคะ เดินใหม่ทั้งเส้นค่ะ แล้วก็ออกคู่นะคะ ซ้ายขวา ท่อรุ่นนี้ก็สามารถปรับเสียงได้นะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ และยังไม่พอนะคะนี้ค่ะ ลูกค้าก็จัดเต็มอยู่แล้วนะคะสำหรับฝาปิดท้ายกระบะนะคะ จะเป็นไฟฟ้านะคะของแอโรกาดของเราเลยนะคะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มจัดหล่อจัดดุจัดได้ครบทุกแนวเลยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะสนใจรุ่นไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นคันนี้เจ้า RAPTOR หรือจะเป็น Ranger ทุกรุ่นของเราหรือ Everest นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะทักหาหมูกวางได้เลยนะคะ ที่ 099-6698534 หรือมาพบกับหมูกวางได้ที่ฟอร์ดโชว์รูมกัลปพฤกษ์นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ